Oppo 3 รุ่นที่ยังน่าซื้อใช้กันได้ในปี 2025 ครับสหาย เจ้าพ่อยกมาทั้งราคาสูงและราคาไม่แพงมาก มาให้สหายลองพิจารณากันแล้วกันนะครับ รุ่นไหนรอดบ้างไปดู 1 Oppo Reno 13 Pro สำหรับสหายที่อยากได้เครื่องแรง กล้องสวยใช้ได้ยาวหลายปี ตัวนี้เลยครับ ดีไซน์พรีเมียม หน้าจอ 6.83 นิ้ว Full HD Plus กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล Triple Lens บวก AI แบต 5,800 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 80 วัตต์ 2 Oppo Reno 12 5G เหมาะกับสหายคนทำงานและคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ต้องการความเร็วและความจุสูง บางเบา วัสดุทนทาน แรม 12 จิก รอมจัดเต็ม 512 จิกะไบต์ มี AI ช่วยประมวลผลภาพครับสหาย 3 Oppo A3 Pro 5G เหมาะกับคนที่อยากได้มือถือครบเครื่องในงบไม่แรง ราคากลางๆ แต่ได้ 5G กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล กันน้ำ IP rating 54 แบต 5,100 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 45 วัตต์ครับ เหตุผลที่ยังคุ้มในปีนี้นะครับ คือสเปคต่อราคาทั้ง 3 รุ่นเนี่ย ให้แรมรอมและชิปประมวลผลที่ยังทันสมัย เล่นเกมและทำงานได้ลื่น กล้องและ AI Oppo ยังเด่นเรื่องโหมดถ่ายภาพและการประมวลผลภาพอัตโนมัติครับ ความทนทาน แบต ความเร็ว และบางรุ่นมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นครับสหาย อยากให้เจ้าพ่อรีวิวอะไรกดติดตามคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสหาย